ภาพล่าสุดน้องปราย ปูริดา ลูกสาวปู เด๋อเลี้ยงมาอย่างดีแถมโตเป็นสาวสวยมากค่ะ เล่นเอาหนุ่มๆใจวาวุ่นกันเป็นแถวหลังได้เห็นหน้าน้องปราย ปูริดาบุรีนนท์วัย 19 ปีลูกสาวคนสวยของศิลปินอารมณ์ดีอย่างเด๋อดอกสะเดา และปูกนกวรรณหลังสาวน้อยบินมาเยี่ยมครอบครัวในช่วงปิดเทอมก่อนจะบินกลับกรุงปราก สาธารณเช็กเพื่อกลับไปเรียนต่อนั่นเองค่ะ เนื่องจากมหาวิทยาลัยที่น้องปรายกำลังศึกษาอยู่นั้น เขาจะปิดเทอมในวันที่ 2 ถึง 1 กุมภาพันธ์นี้แล้วนั่นเองค่ะ